ขันธ์ห้าโดยสมมุติมี แต่โดยปรมัตถ์ ภาษาธรรมนั้นไม่มี คำว่าไม่มีนั่นแหละคือความหมายของคำว่าอนัตตา โดยสมมุติ มีชีวิต มีกายมีใจ แล้วก็ทำหน้าที่ถูกต้องตามสมมุติบัญญัติของสังคม นี่เรียกว่ารู้สมมุติเข้าใจสมมุติ มองเห็นว่าขันธ์ห้ามีอยู่ แล้วก็ทำหน้าที่ เพื่อการอยู่ร่วมกัน ทางสังคม ให้ถูกต้องเรียบร้อย แต่ในภาษาธรรมภาษาปรมัตถ์ สิ่งที่เรียกว่าขันธ์ห้าเป็นอนัตตาก็คือไม่มี รูปก็ไม่มี เวทนาก็ไม่มีสัญญาไม่มีสังขารไม่มีวิญญาณไม่มี นั่นแหละคืออนัตตา บางคน อธิบายว่า ขันธ์ห้าเป็นอนัตตา คือเป็นสักว่าธาตุ รูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุ เป็นอนัตตา ที่จริงถ้ามองเห็นว่ายังมีธาตุยังเป็นธาตุนั่นก็คืออัตตา ยังไม่ว่าง ยังไม่สุญญตา ฉะนั้นจะเห็นแจ้งสุญญตาได้ประจักษ์ต่อพระนิพพานได้ นะต้องเห็นว่าขันธ์ห้าไม่มีธาตุก็ไม่มี รูปธาตุก็ไม่มีเวทนาธาตุไม่มีสัญญาธาตุไม่มีสังขารธาตุไม่มี วิญญาณธาตุก็ไม่มี ว่างจากขันธ์ห้านั่นเลยเรียกว่าสุญญตา ไม่มีขันธ์ห้าไม่มีอัตตา นั่นแหละคืออนัตตา ฉะนั้นขันธ์ห้าโดยสมมุติมี นะเรียกว่าสมมุติสัจจะ ความจริงโดยสมมุติ นะรู้สมมุติเพื่อทำหน้าที่ให้ถูกต้องในการอยู่ร่วมกันทางสังคม แต่ภาษาธรรมภาษาปรมัตถ์ เรียกว่าปรมัตถสัจจะ ความจริง ที่มีความหมายลึกซึ้ง ก็คือเห็นความเป็นอนัตตาของขันธ์ห้า เห็นว่าขันธ์ห้านั้นไม่มี รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่มีอยู่จริง นั่นแหละคืออนัตตาที่แท้จริง